I can't seem to look away.
ครับสวัสดีครับสวัสดีในช่องครัวตัวกลมชาแนลนะครับสวัสดีตอนเย็นๆค่ำๆวันนี้เลิกงานค่ำแล้วก็มา เอาแบบไวๆเลยวันนี้เมนู ผมจะทำเมนูลาบไก่เดี๋ยวเอาทำเยอะๆหน่อยวันนี้จะเอาไปฝากน้อง นี่นี่นี่สวัสดีทุกๆท่านนะครับ นี่ อันนี้เครื่องในไก่รวมนะครับ เนี่ยเราเตรียมไว้แล้ว ใช้เครื่องในไก่รวมแล้วก็อันนี้ไก่ เป็นเศษไก่ ที่เราเตรียมไว้เดี๋ยวเราเอาไปรวนแล้วก็ปรุงแล้วก็มายำกัน วัตถุดิบก็ประมาณนี้ครับนี่มีกระเทียมเดี๋ยวเราตบแล้วก็เอาไปใส่กับ ตอนที่ว่ารวนไก่เขาเรียกว่ารวนไก่ ใช้ เนี่ยหอมจีนหัวใหญ่เลยสองหัวมะนาวสามลูก ต้นหอม อันนี้ผักชีต้นหอมแล้วก็ชีลาว แล้วก็นี่ข้าวคั่ว พริกผมใช้สองแบบนะครับพริกป่นธรรมดากับพริกพริกสำเร็จพริกลาบอันนี้ผมปรุงเครื่องไว้หน่อยนึง แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ผงปรุงรสเกลือนิดหน่อย เพื่อไม่ไม่ต้องใช้น้ำปลาเยอะ นี่มีแค่นี้ครับ ก่อนอื่นเราก็ หั่นเครื่องในก่อน เพราะว่าไก่ตัวนี้เป็นไก่เศษผม เตรียมไว้เรียบร้อยละ จะได้ไม่เสียเวลานานจะได้มาทำพร้อมกันใครมีก็วัตถุดิบมีหมูมีไก่มามามาทำพร้อมกัน เราต้องรวนผมจะรวนเครื่องในก่อนเพราะว่าเครื่องใน จะสุกยาก สุกช้าหน่อย ต้องรวนหั่นชิ้นพอดีคำครับเราใส่ทั้งหมดเลยเอาแบบนี้ลาบไก่ครบเครื่องนี่ เดี๋ยวตอนเรารวนเราก็ปรุงนิดๆหน่อยๆ ตอนยำก็ค่อยมายำอีกที มีครบหมดครับล้างแล้วนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็มาทำ ผมใส่ใช้ทั้งหมดนะครับ ก็จะทำฝากน้องด้วยครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วย ให้ชิมฝีมือ พ่อครัวครัวตัวกลมชาแนลนี่ ดีมันเราก็ออกนะครับ เพราะเราต้องทำเวลาหน่อยเวลาทำกับข้าวเดี๋ยวมันจะดึก แล้วแต่คนชอบนะหั่นเล็กหั่นใหญ่ ขออนุญาตใช้มือนะครับนี่ เสร็จแล้วเราก็ พักแยกไว้ก่อน นี่ ไปเดี๋ยวเราจะรวนก่อนรวนแล้วเราค่อยมาหั่นผักทีหลัง มาเรามาตบกระเทียมมัน นี่นี่นี่ตบ เพื่อให้กลิ่นน้ำมันของไก่มันหอม นี่ตบกระเทียมประมาณนี้อันนี้ผมตบไว้นิดนึงละ นี่ แยกเปลือกมันออกนี่ ให้ติดมั่งก็ได้นะครับนี่ พอ นี่นี่พอละพอละ ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บกระทะเราตั้งไว้แล้ว นี่ลงกระทะก่อนนี่ป้าบ ให้มันหอมๆแล้วค่อยใส่เครื่องในไก่ เร่งแก๊สหน่อย เดี๋ยวนะครับ แก๊สเราไปเติมมาแล้วต่อจากคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วแก๊สหมด นี่ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วหอมเราใส่เลยเครื่องใน ผัดเครื่องในก่อนอันดับแรก นี่ ล้วนให้สุกเลยครับ เราลวนทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวมันสุกมาช่วงรอ เครื่องในมันสุกเราก็มาหั่นผักทิ้งไว้ มา นี่ชีลาวก่อนเลย ล้างแล้วนะครับ หั่นใหญ่นะถ้าอยากให้ไวก็อย่างนี้เลยครับนี่ นี่ประมาณนี้ ไว้ไว้ เรียกไว้ ทีนี้ต้นหอมผักชีเอาผักชีก่อน ผักชีหนึ่งกรัมนะครับเนี่ย หั่นเหมือนกัน หั่นหยาบๆครับ นี่ ก็แยกไว้ฝั่งนึง นี่ก็ต้นหอม ตอนนี้ต้องหั่นทำวิธีอะไร ประมาณนี้ นี่เราจะให้ไว เอา แยกไว้ฝั่งนึง ทีนี้หอมแดง สองหัวแล้วก็ เนี่ยประมาณนี้หั่นนี้เลยนี่ จะได้ไว สองหัวนะครับ เนี่ยสวยงาม วิธีทำก็ง่ายๆครับเครื่องปรุงก็ประมาณแค่ประมาณนี้ครับ นี่ แยกใส่ถ้วยไว้ ทีนี้ก็มะนาว มะนาวไว้ น้ำเยอะไม่เยอะเราเตรียมเตรียมรอไว้ก่อนสามลูก มะนาวแป้นนะครับ เนี่ยครับเตรียมไว้มาได้ที่แล้วได้ที่แล้วเราตักออก เราไม่ต้องตักน้ำมันมันออกนะครับเดี๋ยวเราผัดต่อ ตักออกก่อนตักเอาไว้ แล้วเราก็มาลวนไอตัวเนื้อไก่ต่อนี่ข้างใน นี่กระเทียมที่เหลือ นี่เราผัดอีกรอบนึง ใช้น้ำน้ำตัวเก่า แต่พวกไก่นี่เราใส่หมดเลย ไก่หนึ่งกิโลนะครับ เครื่องในครึ่งกิโล เดี๋ยวทีนี้เรามาปรุงใส่เครื่องก็คือเกลือนะครับ นี่เกลือหนึ่งช้อนชานะครับ นี่แหละ สูตรครัวตัวกลมนะครับ เร่งแก๊สนิดนึง ถ้าเสียงแก๊สดังไปก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ อ่ะรอสักพัก มาสุกได้ที่แล้วนี่ เราผัดไว้ ระยะหนึ่งแล้วแล้วทีนี้เราก็นี่เลย นี่นี่ รสดี อันนี้หนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะผมใส่เพราะมันทำเยอะ เราต้องให้มันละลายในนี้เลย จะได้กลมกล่อม พอแล้วทีนี้เราก็ปิดแก๊ส แล้วก็ตัก ตักเนื้อกับเครื่องในไว้เดี๋ยวเราจะยำนี่ผมใช้ทั้งหมดเลยครับเนื้อไก่รวมก็คือผสมหนังด้วยอันนี้แบบเป็นชิ้นเนาะใครชอบแบบสับก็เอาไปสับก็ได้นะครับแต่เนี้ยกินง่าย น้ำมันเดี๋ยวเราไว้ซดใครชอบน้ำซุปมันก็ไปซดแล้วก็ปรุงนิดๆหน่อยๆ เนี่ย เดี๋ยววันนี้หน่อยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปซดมาทีนี้เรามายำ นี่ขั้นตอนแรกเลย พริกนี่ พริกป่นอันนี้สองช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็พริกลาบสำเร็จรูป อันนี้ของสูตรทางเหนือ อันนี้หนึ่งช้อนโต๊ะใหญ่เลยเราใส่หมดเลยนี่ ใส่หมดเลย นี่น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ นี่ใส่หมดเลยราดให้ทั่วนะครับจะได้ ไม่ต้องคนเยอะ ก็คลุกเคล้า หอมเลยครับเนี่ย คนให้มันพอพอเรา ต้องใส่ข้าวคั่วอะไรอีกเราคนแค่ให้เครื่องมันลงไปละลายข้างล่าง เสร็จปุ๊บข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่สามช้อนโต๊ะใหญ่เลยนะครับใส่ให้หมดเลยครับ นี่ อ่ะทีนี้ก็บรรเลงมะนาวสามลูกของเรา ไม่ออกแล้วนะครับ ใครชอบเผ็ดเปรี้ยวก็ตามใจชอบเลยนะครับแต่นี่คือว่าผมกะปริมาณไว้แล้ว น้ำมะนาวไม่ค่อยเยอะมันเป็นมะนาวแป้ง สุดท้ายท้ายสุด เอาหมด นี้ก็ หอมแดงใส่ไปใส่หมดเลยครับ หอมแดง ชีลาว นี่ ผักชี ต้นหอมนี่ใส่ไปเราเหลือไว้นิดนึงเอาไว้โรยหน้าครับ ตอนจบท้ายสวยๆนี่ เราก็คลุกเคล้า เนี่ยเต็มถาดเลยกิโลครึ่งทั้งหมด ใครลองไปทำได้นะครับในสูตรสูตรครัวตัวกลมชาแนลเลย หอมข้าวคั่วหอมน้ำปลาน้ำปลาผมไม่ได้ใช้น้ำปลาทั่วไปนะครับใช้น้ำปลาของยี่ห้อนี้ปลาแดงแต่มันมันไม่ใช่น้ำปลา บอกแค่นี้ว่าไม่ใช่น้ำปลาแต่มันคือน้ำปลาเนี่ยคนให้ทั่ว ที่มันเป็นก้อนอยู่เราต้องทำให้คนให้ทั่ว เนี่ยน่ากินไหมครับเนี่ย ขอแอบชิมนิดนึง เพราะมันเยอะ มาทีนี้เราจัดจานเลยโหพอแล้ว เตรียมถาดไปแล้ว ผมมั่นใจฝีมือตัวเองนะ ใครอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงมาทานด้วยกันได้เลยนะครับผมทำไม่เยอะ อืม นี่เพราะว่าทำเผื่อน้องนะครับแล้วก็ทำเผื่อเพื่อนบ้านด้วยครับนี่ หนึ่งกิโลครึ่ง เสร็จปุ๊บ นี่ตบท้าย เราแต่งหน้านิดนึง เพื่อความสวยงาม แล้วก็อร่อยด้วยครับนี่ ไปทีนี้ก็ ขึ้นโต๊ะเลยครับเราวับมาอยู่ที่โต๊ะแล้วนี่ สวยไหม สวย แต่ต้องอร่อยนี่เรามาต้องเราก็ต้องมาชิมนี่เมื่อกี้ผมแอบชิมไปแล้วผมว่า นี่แหละ กินกับข้าวกำ มาคำแรกเลย ทำเองกินเองครับ มีเครื่องในด้วย นี่ คำแรกอ่ะ อืม อืมคำใหญ่ จับเบ๊ะอร่อยแล้วครับมันหอมข้าวคั่วที่เราใส่แล้วก็ เผ็ดก็เผ็ดกำลังดีเผ็ดนำหอมข้าวคั่ว เปรี้ยวนิดๆเค็มก็พอดีครับ เค็มหอมเพราะว่าผมไม่ได้ใช้น้ำปลามันเป็นเขาเรียกว่าน้ำปลาชนิดนึงแต่ไม่ใช่น้ำปลาแค่นั้นแหละ ใครอยากรู้ว่าคอมเมนต์มาถามได้นะครับว่าผมใช้ยี่ห้ออะไร มาคำต่อไป นี่ นี่ดูคำนี้ อ่างับ ขอข้าวนิดนึง เพิ่งเลิกงานมา อืม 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 อร่อยเลยครับ ใครชอบวิธีทำ แบบนี้แล้วก็ สไตล์แบบอื่นๆก็ทักคอมเมนต์มาได้นะครับขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับผู้ติดตามใหม่แล้วก็เก่า ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดูนะครับ ใครเปิดใครเข้ามาดูแล้วเปิดทิ้งไว้ก็ได้ถ้าใครไม่อยากเข้ามาดูนะครับแต่มีประโยชน์นะครับ มีวิธีการทำแบบง่ายๆ แบบบ้านๆก็ สไตล์ครัวตัวกลมชาแนลเนาะ การพูดหรือว่าการอะไรบางทีก็อาจจะผิดพลาดบ้างก็ขอโทษขออภัยนะครับนี่กับ วันนี้ก็เอาแบบง่ายๆคือผมขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการติชม แล้วก็อยากให้ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เมนู ลาบไก่ทรงเครื่อง ทรงเครื่องคือครบทุกอย่างเลยนะเครื่องในแต่ไม่มีหัว นี่ครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะตักไปแบ่งพี่ๆน้องๆด้วย แล้วก็ผมก็จะเก็บไว้ทานส่วนหนึ่งเนาะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับช่องครัวตัวกลมชาแนลนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ